สวัสดีค่ะ ชื่อแสงจันทร์เสนาปินค่ะ เป็นนักวิจัยจากศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ สวทช ค่ะ ทำงานอยู่ที่หน่วยวิจัยเพื่อความเป็นเลิศเทคโนโลยีชีวภาพกุ้ง ซึ่งเป็นหน่วยงานความร่วมมือของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติค่ะ ได้มีโอกาสรับรางวัลทากุจิเมื่อปี 2559 ค่ะ งานวิจัยที่ทำอยู่นะคะ ก็เป็นการศึกษาโรคติดเชื้อในปลาเศรษฐกิจของบ้านเรารวมทั้งปลาสวยงามด้วยค่ะ โรคติดเชื้อเนี่ยค่ะก็จะสนใจศึกษาโรคที่เกิดจากแบคทีเรีย แล้วก็ไวรัส กิจกรรมของงานวิจัยนะคะ ก็จะเป็นการตรวจหาสาเหตุของโรคระบาด โรคติดเชื้อในปลาต่างๆ เพื่อที่จะให้ทราบสาเหตุของการติดเชื้อที่แท้จริง หลังจากนั้นเราก็นำไปพัฒนาวิธีตรวจเชื้อ ให้ได้มีความรวดเร็วแล้วก็แม่นยำนะคะ จากนั้นก็มีการพัฒนาวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อในปลาด้วยค่ะ วัตถุประสงค์นะคะก็เพื่อที่จะทำให้เป็นการป้องกัน แล้วก็ลดความสูญเสียที่เกิดจากปัญหาโรคระบาดในอุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงปลาของบ้านเราแล้วก็ภูมิภาคค่ะ งานวิจัยทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพนะคะ ก็อยู่คู่กับวิถีคนเรามาอย่างยาวนานนะคะ ตั้งแต่เรื่องของการถนอมอาหาร ต่อมาก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องของการทางการแพทย์นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการประยุกต์ใช้ในด้านเกษตรกรรม กสิกรรม รวมถึงการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คิดว่าประเทศไทยของเราอะค่ะ ยังมีการใช้เทคโนโลยีชีวภาพที่มาจากต่างประเทศนำมาใช้ในบ้านเราหรือมาประยุกต์ใช้นะคะ งานวิจัยส่วนน้อยก็ยังขาดในเรื่องของการประดิษฐ์คิดค้นเทคโนโลยีชีวภาพใหม่ๆขึ้นมานะคะ ซึ่งประเทศไทยเราก็ยังมีศักยภาพในการพัฒนาด้านนี้ต่อไปอีก เพราะว่าประเทศไทยเรามีบุคลากรวิจัยที่มีคุณภาพนะคะ มีทรัพยากรที่หลากหลาย รวมทั้งมีโจทย์วิจัยที่รอบด้านนะคะ ก็ยังถ้าได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็จะทำให้เกิดการประดิษฐ์คิดค้นงานวิจัยทางเทคโนโลยีชีวภาพต่อไปได้อีก แล้วก็จะสร้างประโยชน์มหาศาลให้กับบ้านเราด้วยค่ะ สำหรับเทคนิคในการนำเสนอผลงานวิจัยนะคะ ในส่วนตัวของอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์จะเริ่มจากการที่เรารวบรวมรูปภาพที่เรามีรวมทั้งตารางด้วย ว่าเรามี รูปกับตารางอะไรที่จะมา นำเสนอเรื่องราวงานวิจัยของเรา จากนั้นพอรวบรวมแล้วเราก็มาเรียบเรียงว่าเราจะเขียนเรื่องราวงานวิจัยนี้ยังไง จากนั้น เราก็จะมาเริ่มส่วนที่ง่ายที่สุดไปจนถึงส่วนที่ยากขึ้น อย่างเช่นบางคนคิดว่าการเขียนบทคัดย่อเป็นส่วนที่ง่ายที่สุด ก็ให้เริ่มจากตรงนั้นก่อน หรือบางคนคิดว่าการเขียนวิธีการทดลองเป็นส่วนที่ง่ายที่สุด ก็เริ่มได้เลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆทำส่วนที่ยากขึ้น เพราะอย่างน้อยทำให้เรามีความมั่นใจว่าเราได้เริ่มขั้นที่1แล้ว เดี๋ยวก็จะมีขั้นต่อไปจน เสร็จเรื่องราวผลงานวิจัยตีพิมพ์ของเรา บางคนก็อาจจะกังวลว่างานวิจัยเรายังไม่สมบูรณ์แบบ ซึ่งอันนั้นอย่าได้กังวลนะคะ เพราะว่า เราไม่จำเป็นต้องรอให้งานวิจัยเราครบถ้วนสมบูรณ์แบบ ซึ่งเราก็จะสามารถ วิจารณ์ไปได้ว่างานวิจัยของเรามีอะไรที่ใหม่ นะคะ ตอบอะไรได้ และมีข้อจำกัดอะไรที่ยังตอบไม่ได้ ซึ่งก็จะได้เป็นจุดที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในงานวิจัยต่อไปค่ะ ข้อเสนอแนะที่นำไปสู่ความสำเร็จนะคะ ที่อยากจะแนะนำก็คือความรับผิดชอบค่ะ คิดว่าคนเราเนี่ย มีหน้าที่และมีความรับผิดชอบที่เปลี่ยนไปตามเวลาตามวัยวุฒิของเราตามคุณวุฒิของเรานะคะ ก็ขอให้ทำหน้าที่นั้นๆให้เต็มที่ นะคะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง เป็นแบบฉบับของตัวเอง แล้วก็อย่าลืมการมีมุมมองในแง่บวกด้วยนะคะ และ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือการมีเครือข่ายงานวิจัยร่วมกันนะคะ มีการร่วมมือกันระหว่างคนเก่งๆจากหลายๆด้าน จากหลายๆหน่วยงานมาช่วยกันรังสรรค์ผลงานที่ดีๆด้วยกันค่ะ